บัส อิบนุฟิตนัส หรือถูกเรียกในภาษาลาตินอว่า อามินเฟอร์แมน ผู้บุกเบิกการบิน และเป็นที่คนแรกที่พยายามบินในประวัติศาสตร์ มนุษย์ที่ทดลองบินคนแรกของโลก ก่อนพี่น้องตระกูลไรท์นับพันปี โลกอาจจะรู้จักพี่น้องตระกูลไรท์ในฐานะที่เป็นผู้ประดิษฐ์เครื่องบินขึ้นครั้งแรกของโลก แต่รู้หรือไม่ว่า อับบาส อิบนุฟิตนัส มุสลิมชาวอันดาลุส ผู้เป็นทั้งนักดาราศาสตร์ และวิศวกร ได้พยายามหลายต่อหลายครั้งเพื่อสร้างสิ่งที่เรียกว่าเครื่องบิน และสามารถบินได้สำเร็จ ก่อนที่พี่น้องตระกูลไรท์จะประดิษฐ์เครื่องบินขึ้นนับพันปี อับบาส อิบนุฟิตนัส เป็นนักวิชาการมุสลิมชาวอันดารุส เกิดในเมืองรอนดา ซึ่งตั้งอยู่ในจังหวัดมาลากา ทางใต้ของอันดาลูเซียหรือสเปนในปัจจุบัน โดยเขาเกิดในปี แปดร้อยสิบ กับครอบครัวชาวเบอร์เบอร์ และเขาเสียชีวิตในปี แปดร้อยแปดสิบเจ็ด ที่กอร์โดบา อาณาจักรอามีนแห่งกอร์โดบา เขามีชื่อเสียงจาก ดาราศาสตร์ วิศวกรรม แพทยศาสตร์ สิ่งประดิษฐ์ และมีชื่อเสียงในด้านความพยายามที่จะบินบนอากาศ และเป็นที่รู้กันว่าเขาใช้เวลาส่วนใหญ่ในชีวิต ในการแสวงหาความรู้ เขาเดินทางจากประเทศหนึ่ง ไปยังอีกประเทศหนึ่ง และเข้าร่วมไบตุลฮิกมะห์ คือสถาบันสาธารณะหลักของรัฐคอลิฟะห์อับบาซียะห์ และศูนย์กลางทางปัญญาในแบกแดด ซึ่งเขาได้ศึกษาวิทยาศาสตร์มากมาย เช่นดาราศาสตร์และดวงดาว วิทยาศาสตร์ วิศวกรรม และที่ศึกษาในวิชาฟิสิกส์ ชีวิตของอับบาส อิบนุฟิตนัส เติบโตขึ้นมาในอันดาลูเซีย ซึ่งปกครองโดยชาวมุสลิมในเวลานั้น และเป็นศูนย์กลางสำหรับวิทยาศาสตร์ และนักวิชาการ และความสนใจของอับบาส อิบนุฟิตนัส มีความหลากหลาย ในช่วงชีวิตของเขา เขาสนใจในบทกวีภาษาอาหรับ ปรัชญา ฟิสิกส์ และวิศวกรรม แต่เขาสนใจในด้านวิศวกรรม และการประดิษฐ์มากกว่า เป็นที่น่าสังเกตว่า ความสนใจในการประดิษฐ์ของเขาเริ่มเห็นแววตั้งแต่วัยเด็ก และเขามีความโดดเด่นด้วยพรสวรรค์ และความอยากรู้อยากเห็น เขาชอบแยกชิ้นส่วนเครื่องจักร และประกอบใหม่อีกครั้ง เช่นเดียวกับความสนใจในการบิน อับบาส อิบนุฟิตนัส ผู้บุกเบิกด้านการบิน นักวิชาการชาวตะวันตกหลายคนยอมรับว่า อับบาส อิบนุฟิตนัส เป็นคนแรกที่ประดิษฐ์เครื่องบินในศตวรรษที่ สิบเก้า ซึ่งแนวคิดของเขาได้รับแรงบันดาลใจจากโองการอัลกุรอาน ที่อัลลอฮ์ทรงกล่าวว่า พวกเขาไม่ได้มองไปดูนกที่บินอยู่เบื้องบนพวกเขาดอกหรือ มันกางปีกและหุบปีกของมัน ไม่มีผู้ใดจะไปดึงมันไว้ได้ นอกจากพระผู้ทรงกรุณาปราณี แท้จริงพระองค์ทรงมองเห็นทุกสิ่งอย่าง ซูเราะห์อัลมุลกู โองการที่ สิบเก้า อับบาส อิบนุฟิตนัส เข้าใจโองการอันสูงส่งนี้ และรู้ว่าปีกของนกคือสิ่งที่ทำให้พวกมันบินได้ และปีกได้ทำให้พวกมันมั่นคงในอากาศ ดังนั้น เขาจึงเริ่มสร้างเครื่องบินที่ยึดแนวทางมาจากโองการนี้ จุดเริ่มต้นเมื่อถูกพบว่าวิศวกร อับบาส อิบนุฟิตนาส พยายามบินด้วยร่มชูชีพ เมื่ออายุได้ สี่สิบสอง ปี อับบาส อิบนุฟิตนาส ได้ทดลองกระโดดจากยอดหอสูงของมัสยิดใหญ่ในเมืองคอร์โดบา โดยใช้ผ้าคลุมขึงกระบอกโครงไม้ โดยหวังที่จะร่อนไปเหมือนกับนก และให้ผ้าคลุมนั้นช่วยให้เขาค่อยๆร่อนลงมาอย่างช้าๆ และนั่นเป็นการสร้างสิ่งที่เรียกกล่าว การทดลองบินครั้งแรกของประวัติศาสตร์มนุษย์ที่ถูกบันทึกเอาไว้ แต่นั่นยังบินบนอากาศได้ไม่นาน เขาได้ใช้เวลาอีก ยี่สิบสาม ปีต่อมา ก่อนที่เขาจะออกแบบเครื่องบินลำแรกที่ทำให้เขาบินได้ อับบาส อิบนุฟิตนาส ในวัย หกสิบห้า ปีก็ได้สร้างเครื่องสำหรับบินขึ้นมาได้สำเร็จ เป็นเครื่องที่ใช้ผ้าไหมและขนนกอินทรีและทำการทดลองอีกครั้ง โดยครั้งนี้ เขาเลือกทำการกระโดดลงจากภูเขา ซึ่งเขาก็บินได้ในระดับที่สูงมาก และลอยอยู่ได้นานกว่า สิบ นาที แต่อย่างไรก็ตามเขาได้ตกลงมากระแทกพื้นจนได้รับบาดเจ็บที่หลัง ซึ่งภายหลังเขาได้ข้อสรุปว่า เป็นเพราะไม่มีอุปกรณ์ถ่วงสมดุลที่หางขณะร่อนลง อับบาส อิบนุฟิตนาส เสียชีวิตในอีก สิบสอง ปีต่อมา เนื่องมาจากการบาดเจ็บในครั้งนั้น และได้กลายเป็นความภาคภูมิใจของชาวมุสลิมจนกระทั่งปัจจุบัน โดยประเทศลิเบียได้มีการพิมพ์สแตมป์เป็นรูปของเขาเพื่อให้เกียรติแก่เขา และที่ประเทศอิรักได้ใช้ชื่อของเขาตั้งเป็นชื่อสนามบิน อนุสาวรีย์ของเขาตั้งอยู่ระหว่างทางไปยังสนามบินนานาชาติในกรุงแบกแดด และหลุมอุกกาบาตหลุมหนึ่งบนดวงจันทร์ก็ถูกตั้งชื่อตามเขาเช่นกัน เป็นที่น่าสังเกตว่าอับบาส อิบนุฟิตนาส ใช้เวลาที่เหลือในชีวิตหลังจากการบินครั้งแรก ในการพัฒนาหลักการของการบิน นอกจากนี้อับบาส อิบนุฟิตนาส ยังทำงานที่ยิ่งใหญ่ในด้านอื่นๆอีกหลายอย่าง เขากำหนดตารางดาราศาสตร์ เขาเขียนบทกวี เขาได้สร้างหอดูดาวและออกแบบนาฬิกาน้ำ เขาได้พัฒนากระบวนการในการตัดหินคริสตัล นอกเหนือไปจากการเขียนหนังสือหลายเล่มเกี่ยวกับดาราศาสตร์ อิเล็กทรอนิกส์ ฟิสิกส์ และวิศวกรรม ซึ่งงานของเขาได้เป็นแรงบันดาลใจให้กับวิศวกรและนักปรัชญาผู้ยิ่งใหญ่ที่รู้จักกันในนาม ลีโอนาร์โด ดาวินชี